สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหล่อเก่งกตัญญูสุดๆดาราหนุ่มสุดฮอตปลดหนี้20 ล้านให้ครอบครัวเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนักร้องหนุ่มชื่อดังมากฝีมืออย่างแกงส้มธนทัศน์ชัยอัดหรือแกงส้มเดอะสตาร์ที่หากใครติดตามชีวิตของเขาก็จะเห็นว่าเขานั้นลุยงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มที่จากการประกวดเวทีเดอะสตาร์มีผลงานเพลงของตัวเองและได้เล่นละครหลายเรื่องทั้งหล่อและเก่งขนาดนี้วันนี้เราจะพาทุกคนมาปรบมือชื่นชมความเก่งที่มาพร้อมความกตัญญูที่หนุ่มแกงส้มปลดหนี้20 ล้านให้กับครอบครัวที่เขาบอกว่าถามว่าเงินก้อนโตขนาดนี้ลำบากไหมเจ้าตัวเผยว่าก็ไม่ลำบากเพราะทุกคนในบ้านก็ช่วยๆกันตอนนี้ก็มีธุรกิจคือค่ายเพลงของตัวเองและร้านกาแฟพยายามทำหลายๆอย่างช่วยที่บ้านด้วยแล้วก็สร้างธุรกิจที่เป็นของเราด้วยที่บ้านก็มาช่วยเราก็ช่วยๆกันไปสำหรับ20 ล้านก็ค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเป็นเงินทั้งจากธุรกิจและค่าบ้านเก็บมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กจนโตและตอนนั้นก็ส่งพี่สาวไปเรียนก็เลยเป็นอะไรที่ค่อยๆเพิ่มมาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก genie.com ขอบคุณครับ